แม่บุ๋มมาเอง เผยภาพบุตรชายน้องอเล็กอีกครั้ง แม่บุ๋มมาเอง เผยภาพบุตรชายน้องอเล็กซ์อีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนๆเข้ามาแสดงความยินดี หลังบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาเปิดใจและเคลียร์ทุกข้อสงสัยผ่านตกมันบันเทิง โดยยอมรับว่ากำลังตั้งท้องจริง มีกำหนดคลอดวันนี้ และเฉลยว่าได้ลูกชาย การตั้งท้องครั้งนี้ในวัย 46 ปี เป็นไปตามธรรมชาติ ต่อมาบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์ภาพโรงพยาบาลเตรียมคลอด โดยระบุว่าได้รับการตรวจสอบแล้ว ขอบคุณโรงพยาบาลปิยเวชที่เตรียมห้องให้ขนาดนี้ ว้าวมากค่ะ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ได้โพสต์พร้อมกับระบุข้อความว่า คลอด 11:11 น.น้ำหนักตัว 2,920 กรัม 22/11/22 #องุ่นรายงานค่ะ ล่าสุดทางด้าน IG วสินสตูดิโอได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมระบุว่า หลานมาแล้ว ยินดีด้วยครับ ต่อมา Facebook ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ได้เผยภาพลูกชายด้วยตัวเองอีกครั้ง สวัสดีครับ ผมชื่ออเล็กซ์ น่ารักมากๆเลยจ้า ขอขอบคุณคุณบุ๋ม ปนัดดา และแหล่งข่าวจากสยาม news ค่ะ